แกดูนี่
อะไรอ่ะ
บุฟเฟ่ร้านใหม่โปรสองเก้าเก้าคือรีวิวแน่ หืมชัดเลย
แกวันนี้คือแบบ
เออ ดีเนาะ
ดีเนาะอิ่มมากอ่ะ
หุยแก บุฟเฟ่ร้านนี้คือแบบเด็ดเด็ดเด็ดมากอะ
เด็ดจริงคือแบบหมูนุ่มน้ำจิ้มดีมากฉันชอบร้านนี้มากแก
เออจริง คือหมูนี่แบบคือ คือแบบฉันกินไปยี่สิบถาดได้แล้วมั้งเนี่ย
ยี่สิบเหรอวะแกฉันว่าแกกินไปสี่สิบหรือเปล่าแกจำอะไรผิดหรือเปล่า
จะบ้าเหรอ เวอร์ใครเขาจะกินเยอะขนาดนั้น
ก็แกไงแกลืมได้ไงวะว่าแกกินเยอะอ่ะ
เวอร์พูดไปแก
แกดูใคร เป็นลืมอ่ะ
แกดูนี่
อะไรอ่ะ
บุฟเฟ่ร้านใหม่โปรสองเก้าเก้าคือรีวิวแน่มากพรุ่งนี้ไปกินกัน
แกจะไปกินอีกแล้วเหรอไม่เอาอ่ะ
เออไปกินกันพรุ่งนี้
ฉันไม่ไหวแกตอนนี้คือฉันแบบกินอิ่มหนังท้องตึงหนังตาเริ่มหย่อนคือแบบจะสำรอกด้วยแกฉันขอนอนก่อนนะ
แกยังจะนอนไม่ได้ แกรู้ไหมคือแกลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย
ไม่
รู้ไหมกินแล้วนอนมันเป็นจุดเริ่มต้นของหลายๆโรคเลยนะเว้ย ทั้งกรดไหลย้อนนอนไม่หลับกระสับกระส่ายตับพิการอาหารไม่ย่อยลิ้นก่อยกินอะไรก็ไม่อร่อยไม่ตดมีกรดในกระเพาะ
พอแกฉันกลัวแล้วแต่ว่าความกลัวมันทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ
ฉันล้อเล่น แต่ว่ามันทำให้เป็นกรดไหลย้อนจริงๆ มันจะทำให้แกแบบมีอาการจุกเสียดบริเวณหน้าอก แถมแสบร้อน แถมแกยังจะเลอะเปรี้ยวด้วยนะเว้ย
เหรอวะแกอย่างนี้ปะวะเออเออเออ
หืมชัดเลย เรอเปรี้ยวมากค่ะ แต่ว่าถ้าแกจะนอนจริงๆนะ ฉันแนะนำได้
อืม
แกนอนตะแคงซ้ายหรือไม่ก็เอาหมอนมาหนุนหัวอะ
อืม มันช่วยได้เหรอวะแก
ช่วยได้แก คือแกจินตนาการตามนะเว้ยอันนี้คือกระเพาะอาหารของเรา
อืม
มันจะเป็นอย่างนี้ และถ้าสมมติว่าแกนอนตะแคงขวาปุ๊บ กรดมันก็จะไหลย้อนออกมาทำให้แกเป็นกรดไหลย้อน
เหรอวะแก ฉันจะเชื่อแกได้จริงเหรอวะ
เชื่อได้จริงๆอ่ะไม่เชื่อแกลองดู แกลองอะเอาหัวขึ้นมานี่ หนุนหัวไป
เออ
อือหือ
แกจะไปไหนอ่ะ
ใครจะไปทนไหวเลอะเปรี้ยวซะขนาดนี้
แกอย่าทิ้งฉันไป
โอ้ย
ฉันยอมไปกินบุฟเฟ่ต์กับแกก็ได้นะเว้ย แก
Mattress City ศูนย์รวมแบรนด์ที่นอนชั้นนำที่มีสาขามากที่สุดในประเทศไทย